ไม่มีเทียนเผาไม่ดับ
ตอนแรกกะว่าจะหาไปแต่พอดีเมื่อวานที่ผู้ของเยอะมาก
เอามาเลยเอาเลยเอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย ปิดเพลงแล้วปิดเพลงแล้วมาเลย ไปเร็วเอาเลย เอาเลย เอาเร็ว มันงงแล้ว
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday. เดี๋ยวก่อนนะเทียนดับอ่ะลมเต็มเลย ตั้งใจเป่า สองคนตั้งใจเป่า น้ำลายไม่ต้อง
เอาพอสมควรพอ
ตกอ้วนแล้วไม่ต้องกินเนี่ยแหละ คนอื่นเขาตั้งเยอะเลย อ่ะเป่าตั้งใจเป่าแล้ว อธิษฐานทำท่า
แอร์ด้วยอธิษฐานด้วยลูก เกิดวันเดียวกันนะพี่ร้องไห้เหรอ
ขอให้มีความสุข
ร้องไห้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  ร้องไห้
ผมกอดตลอดตลอด
ไม่ตายแล้ว
ไม่ใช่จะบอกแล้วไงว่าเฮ้ย
ตามลำดับอายุเราแก่ก่อน
ไม่ได้ยิน โอ้โหไม่ตายแล้ว
ขอให้
ทายนี่ไม่ทายแล้ว
ขอให้มีแต่ความสุขพอมีความสุขแล้วก็อย่างอื่นก็จะมี ขอให้มีความสุข
ยังดูดิมันกำลัง
มา นี่
นี่ถ่ายน้องหน่อย
จะบอกว่า ทำตัวเป็นเด็กดีบ้าง ไม่ก็มีความสุขรู้แล้วว่าแกเป็นคนดีก็ทำเต็มที่ต่อไป มีความสุขมากๆทำไมจะต้องซึ้งทำไมจะต้องซึ้ง
กอดกันหน่อยกอดกันหน่อยกอดกันหน่อย กอดกันหน่อย น้ำลายไหล
เดี๋ยวนี่พี่น้องกัน
กินเลยกินเลย
กินเลยไหม กินเลย อย่าเดี๋ยวสิวขึ้นไม่ได้ แค่หนังหน้ากันนิดนึงสิวขึ้นไม่ได้ที่หมาย
ขอโทษ
เดี๋ยวหนูไปตัดเลยดีกว่า
น้ำฝนไปแล้วครับ
บ๊ายบายพี่
มนนัท
มนนัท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 
แม่แกล้งอะเอ้า
บ๊ายบายโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมันจะขึ้นเยอะกว่านี้